มีผู้ฝากถามมาว่าการกระทำของโรบินฮูดบาปหรือไม่ไม่จากโรบินฮูดเลยเป็นยังไงเนี่ย ตัวเองเป็นคนป่าคนเขาสมัยใหม่ไม่รู้เรื่องโรบินฮูดเนี่ย ฮะ ฮะ ปล้นคนรวยมาแจกคนจน มันก็เหมือนกันกับฆ่าปลามาทานนั่นมั่งในลักษณะเนี่ย เรื่องเดียวกันนี่แหละ ฆ่าปลาฆ่าสัตว์มาทำถวายเป็นทานก็เหมือนกันนั่นแหละลักษณะเดียวกัน มันก็ได้ส่วนเสียส่วนนั่นแหละนะ มันก็ได้อันเสียกับไม่ใช่บาปกรรมยังมีอยู่ อันเสียไปอันได้ก็ได้บุญก็ได้อยู่ อันนี้เราทำอย่างนี้มาได้มันก็ว่าส่วนเสียมันก็ ไปปล้นคนมีก็เป็นเสียไปแล้วแหละ การให้คนจนแล้วก็ได้แหละ คนจนเขาได้ยินดีกับเราได้ เป็นดาบสองคมเหมือนกัน ใช่ไหมทั้งในทั้งเสียก็แล้วกัน